วันนี้จะมาบอกวิธีการปลูกพริกม้าในกระถางนะคะ นี่ก็จะเป็นกิ่งพริกม้าที่เด็ดกินยอดและกินใบไปแล้วก็จะนำส่วนนี้มาปลูกค่ะ โดยใช้กระถางเก่า ที่เคยปลูกผักแล้ว แล้วก็ตากแดดไว้นะคะ แล้วก็รดน้ำแล้วก็นำพริกม้าเสียบเข้าไปเลยนะคะนำกิ่งของพริกม้าเสียบเข้าไปเลย ดินที่ปลูกก็ไม่ได้ปรุงใหม่ค่ะ ต้องการดินแน่นๆ ก็เลยใช้ดินในกระถางเก่าที่ตากแดดแล้วนำมาปลูกก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็จิ้มกิ่งของพริกม้าลงไป รดน้ำค่ะ หลังจากที่ปลูกแล้วก็นำกระถางพริกม้าไปวางไว้ในร่มก่อนจนกว่าพริกม้าจะติดค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพริกม้านั้นติดแล้ว ก็สังเกตจากจะมียอดอ่อนๆแตกขึ้นมาใหม่ตามปล้อง นั่นแหละแสดงว่าพริกม้าได้ติดแล้ว เราก็นำกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดลำไร เพราะว่าพริกม้าเนี่ยต้องการแสงแดด แต่แดดต้องไม่จัดมาก แดดครึ่งวันหรือบริเวณที่มีแสงแดดลำไรนะคะและพริกม้าก็จะงามแบบนี้ใบเขียวขจียอดอ่อน ซึ่งพริกม้ากระถางนี้ก็เก็บกินได้แล้วค่ะ และนี่ก็จะเป็นพริกม้าที่ปลูกในอ่างบัวค่ะ พริกม้าปลูกในอ่างบัวได้เพราะว่าพริกม้าชอบความชื้น เราก็เหน็บพริกม้าลงในดินเหนียว ซึ่งนำมาปลูกบัวได้เลย และนี่ก็จะเป็นผักขะแยงค่ะ ผักขะแยงก็เป็นผักที่ชอบความชื้น ปลูกในอ่างบัวได้ บัวรดน้ำช้างน้อย กระทัดรัดเหมาะมือ เหมาะสำหรับรดน้ำต้นกล้าผักที่เพาะใหม่ๆและงอกใหม่ๆ สายน้ำเบา ทำให้ต้นกล้าไม่เฉาตาย สนใจบัวรดน้ำช้างน้อย กดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ กระถางดำ 6-12 นิ้ว ปลูกผักได้ดีมากๆเลย เนื่องจากมีรูระบายน้ำเยอะ และระบายน้ำได้ดีมาก ทำให้ผักเจริญงอกงาม สนใจสั่งซื้อกระถางดำนะคะ จิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยค่ะ